สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็เป็นคลิปไพ่เล่าเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ กับคนคนนั้นกันว่าไพ่ต้องการจะเล่าเรื่องอะไรนะคะสำหรับเขาให้เราฟังบ้าง น้ำจะเปิดแค่พลังงานของเขาเท่านั้นนะคะ ส่วนในฝั่งของเราเนี่ยสามารถดูได้ทุกราศีเลย แค่รู้สึกว่าดึงดูดเข้ามาเจอนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นแมสเซจหรือว่าเป็นสารถึงเพื่อนๆก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ขอให้รับเอารับฟังแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ กลับไปจากคลิปนี้เท่านั้น ขอดูเรื่องราวความรักนะคะ ของคนที่มาเจอคลิปนี้หน่อยว่า ไพ่ต้องการที่จะเล่าอะไรเกี่ยวกับเขาให้เราฟังนะคะ น้ำจะไปแบบช้าๆนะคะวันนี้ เสียงเริ่มแหบแล้วนะคะทุกคน <laughs> พอดีน้ำดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนาะก็เลยวุ่นๆนะคะ สองไม้ เดี๋ยวน้ำจะเปิดให้ครบ10ใบก่อนเลยนะคะ แล้วเราค่อยอ่านกันทีเดียวเนาะ เดี๋ยวจะเร่งสปีดให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำปรับกล้องนิดนึง มีพลังงานนะคะของคนที่เขาเนี่ย สอดส่องเพื่อนๆหนักมากนะคะในช่วงนี้ แบบคอยสังเกตคอยส่องเพื่อนๆตลอดเลยนะคะ เป็นเหมือนกับ energy ของคนที่อยู่ทางไกลนะคะ อาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะคะ แล้วแต่กรณี หากไม่ได้อยู่ไกลกันนะคะ เขาก็เหมือนกับ คอยติดตามชีวิตเพื่อนๆนะคะ เหมือนมาตามส่องหนักมากอะ แล้วก็ มีความรู้สึกเหมือนกับ อยากกลับเข้ามานะคะ เนี่ย อยากติดต่อมา เหมือนกับ อยากกลับมาเป็นพลังงานคล้ายๆกับการ reunion นะคะ เป็น energy ของ Soulmate นะคะ ที่อยากกลับมา เหมือนมันมีความรู้สึกที่ดึงดูดกันอยู่นะคะ แม้ว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เหมือนกับจะดูนิ่งๆไป เดี๋ยวน้ำจะมาขยายให้ทีละใบเนาะ วันนี้เราจะเจาะลึกกันนะคะ <laughs> เรามาดูในตำแหน่งตัวตนของเขากันก่อนเลยค่ะว่า สองไม้นะคะ บอกอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง เขากำลังนะคะ มีการสอดส่อง เพื่อที่จะได้คิดวิธีนะคะ ที่จะ เหมือนอยากกลับเข้ามานะคะ แบบ อยากกลับมาง้อ อยากทักทายนะคะ <laughs> แต่อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมีพลังงานของคนที่มีฟอร์มนะคะ คิงดาบเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับ แสดงออกในเรื่องความรักไม่เก่งนะคะ เขาจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆอ่ะ พูดอะไรตรงไปตรงมานะคะ <laughs> ย้ำเลยว่านิ่งจริงนะคะ เหมือนกับตอนนี้ค่ะ energy ระหว่างเขากับเพื่อนๆอ่ะ มีความแบบ สมดุลหรือว่าเสมอกันอ่ะ มันเลยดึงดูดให้เขาคนนี้ค่ะ อยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเริ่มจะทนความคิดถึงไม่ไหวแล้วเนี่ย เป็น energy ของการกลับมาหมดเลย เหมือนตอนนี้เขาเริ่มจะนิ่งไม่ไหวแล้วนะคะ อยากกลับเข้ามา ติดต่อสื่อสารทักทายนะคะ แต่เหมือนกำลังดูแบบ สถานการณ์อยู่ว่าจะเข้ามาในตอนไหนดีนะคะ ตอนนี้กำลังแบบสังเกตอยู่ <laughs> เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ <laughs> โอเค คือพลังงานของตัวของเขาอะค่ะ น้ำรู้สึกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขานะคะ ที่มีการเดินหันหลังจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ มันเหมือนกับที่เขานิ่งไปเนี่ย เพราะ ในตอนนั้นน่ะ เขามีความรู้สึกว่า เหมือนตอนนั้นเนี่ย เขาน่าจะมีการตัดสินใจผิดพลาดนะคะ ที่เลือกที่จะนิ่งไป เลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ เหมือนแบบไปทั้งๆที่ยังรักยังคิดถึงอยู่ เพราะว่าถ้วยมันไม่ได้ล้มเนาะ แต่เหมือนกับความรู้สึกของเขามันยังไม่ได้เติมเต็มถึงขั้น10ถ้วย แต่พอเขาได้ออกไปจริงๆอะ เขากลับได้เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะว่าไม่มีใครดีเหมือนกับเพื่อนๆเลย เขากลับมองเห็นคุณค่าในตัวเพื่อนๆแบบชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายกันเพิ่มเติมเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะน้ำจะเจาะให้เป็นพิเศษนะคะ The Lover เนี่ย ตอนนั้นเขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะได้เจอกับทางเลือกใหม่ๆ ได้เจอกับคนที่ใช่มากกว่านี้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับเลือกที่จะ จบความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ไปตามทางของเขา ไปเองกลับมาส่องเองนะคะ นักเลงพอ <laughs> อารมณ์ประมาณว่า ไปแล้วอะค่ะ แต่ก็ยังแบบ ยังอยากรู้เรื่องราวของเพื่อนๆน่ะ แล้วไพ่ใต้สำรับคือแบบน้ำหยิบไพ่แป๊บนึงไพ่ใต้สำรับคือ9ดาบนะคะ เขามีความรู้สึกที่แบบ เครียดมากๆนะคะ ตั้งแต่ที่เขาก้าวออกจากความสัมพันธ์นี้ไป เหมือนกับทางเลือกที่เขาคิดว่ามันอาจจะดีกว่าใช่กว่า มันกลับ ไม่ได้ตอบโจทย์ของเขาเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนกลับมามองเห็นชัดเจนแล้วว่าใครที่ดีที่สุด อ่ะ เรามาขยาย Justice กันก่อนนะคะว่า ไพ่ Justice มาบอกอะไรเนาะ เนี่ยเขารอนะคะ รอที่จะ เข้ามาพูดความรู้สึกของเขานะคะ แต่ด้วยความที่เขาน่าจะเป็นคนที่มีฟอร์มนะคะ เขาก็เลยเหมือนรอจังหวะเข้ามาอยู่นะคะ รอมานานแล้วด้วย เนี่ย การที่เขาเงียบหายไปอะค่ะ เขาเองก็ทรมานนะคะ เหมือนไปติดอยู่ในปัญหาที่เขาไม่สามารถ ทำอะไรได้ ได้แต่คิดถึง ได้แต่มาส่องนะคะ แอบส่องด้วยบางคนน่ะ เขาอาจจะมี ID ใหม่ๆนะคะ ID ที่แบบแปลกๆมาส่องเพื่อนๆก็ได้นะคะ คนคนนี้ เพราะเขาจะเป็นคนที่มีฟอร์ม เขาจะไม่ใช้ ID ตัวเองมาส่อง หรือถ้าเกิดส่วนน้อยจริงๆ เขาอาจจะทำให้รู้ก็ได้ว่าเขามาส่องนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยน้ำมองว่าเขาแอบส่อง ขอขยายควีนเหรียญนะคะว่าตำแหน่งในอดีตมาบอกอะไรนะคะ โชคชะตานะคะที่ทำให้ เพื่อนๆกับเขาเนี่ยต้องห่างกันไปนะคะ มันเหมือนกับ เหมือนจักรวาลต้องการให้เขาพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ เลยทำให้เจอกับสถานการณ์ที่ ทำให้ทั้งคู่อะค่ะต้องห่างกันไป เพื่อให้เขาเนี่ยได้เป็นฝ่ายที่พยายามบ้างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ได้รู้ใจตัวเอง ได้สร้างสถานการณ์ให้ความสัมพันธ์นี้ห่างกันไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยกลับเข้ามาเพื่อต่อสู้นะคะในความสัมพันธ์ ขอขยายไพ่2ถ้วยค่ะ ในตำแหน่งพื้นฐานนะคะ ดวง ตอนนี้นะคะเขารู้แล้วนะคะว่า เนี่ย พอเพื่อนๆเลือกที่จะเหมือนกับ ไม่สนใจเขานะคะ นิ่งใส่เขาเย็นชาใส่เขานะคะ เป็น energy ที่แบบว่าเหมือนกับสถานการณ์นี้มีการรอกันมานานแล้วนะคะ รอให้เขาแบบกลับมานะคะ เพื่อนๆรู้สึกว่ามันนานเกินไป เพื่อนๆอาจจะเลือกที่จะตัดเขาออกไป หรือว่าเลือกที่จะเย็นชาใส่เขานะคะ เด็ดขาดและก็ชัดเจน เหมือนพอเขารู้ว่าเพื่อนๆตัดเขาแล้วจริงๆอ่ะ เขาแบบ โอ้โห อยากรีบกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เลยนะคะเนี่ย เป็นไพ่ของคนที่แบบ ใจร้อนนะคะ อยากกลับมามากๆนะคะ หรือในบางท่านอาจจะมีการกลับมาแล้วด้วยก็ได้ อันนี้เป็นบางกรณีนะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยเหมือนเขากำลังจะติดต่อมา น้ำขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงเนาะ น้ำอยากให้เห็นหน้าไพ่มากกว่านะคะ โอเค ขอดูหน่อยนะคะว่าเด็กถือดาบมาบอกอะไร เพิ่มเติมนะคะ เขาอยากที่จะขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาเพื่อพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเหมือนกับ ตัวของเขาตัดสินใจแล้วนะคะ ที่จะ กลับเข้ามาขอโอกาส หรือว่ากลับเข้ามาพูดคุยนะคะ ตำแหน่งที่7เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของข้อดีข้อเสียนะคะ ปัญหา ของเขาเนี่ยบางคนมีระยะทางต่อกันนะคะ แต่ในบางท่านถ้าไม่ได้มีเรื่องระยะทางเนาะ ปัญหาของเขาก็คือ เขาจะพูดยังไงดีนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ย ให้อภัยเขานะคะ เหมือนเขาแบบคิดหนักมาก จะพูดยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย น้ำมองว่าเขามาด้วยความจริงใจนะคะ แต่แค่ว่าเขากลัว เนี่ยเขาคิดไว้มากมายเลยนะคะ ว่า ฉันจะพูดอะไรดีนะคะ จะแบบใช้วิธีไหนดี เนี่ย เพราะเขาไม่อยากที่จะเสียเพื่อนๆไปนะคะ มีพลังงานของความหวงแหน แล้วเขาก็กังวลในเรื่องของความแตกต่างในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ บางคนน่าจะมีความต่างกันมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เขาก็ยังอยากที่จะ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขาคิดถึงเพื่อนๆมาก บางคนเขาอาจจะมีการฝันถึงเพื่อนๆด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะฝันถึงเขาก็ได้นะ นั่นแปลว่าเขากำลังคิดถึงเราอยู่ค่ะ กำลังนึกถึงหรือว่าคิดถึงนะคะ อ่ะ โอเค ขอดูไพ่ที่กำลังขับเคลื่อนนะคะ เหมือนกับ เป็นพลังงานที่อยากที่จะเข้ามาแล้วนะคะ โอเค จริงๆแล้วนะคะ คนคนนี้เขาแบบ อยากที่จะติดต่อมา อยากทักมานะคะ หรือว่าอยากเดินทางมาเจอเพื่อนๆ แต่ด้วยความที่เขามีอีโก้นะคะเนี่ย ไพ่ Emperor นะคะ คือคนที่แบบ น้ำจะพูดบ่อยๆเนาะ คือเขาอาจจะมีอีโก้นะคะ ที่แบบ คือมีฟอร์มของเขานั่นแหละ มันเลยทำให้เขาคิดเรื่องนี้นานมากๆนะคะ แบบคิดนานมากๆจนเพื่อนๆรู้สึกว่า ถ้าจะนานขนาดนี้ฉันไม่รอแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาเองอะค่ะ ก็ยังอยากที่จะ กลับเข้ามาอยู่ดีนะคะ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาเขาก็จะกลับมา แต่ในบางคนเขากลับมาแล้วเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะว่า อันนี้เป็นตำแหน่งของความรู้สึกนะคะ น้ำมองว่าเขามีความผูกพันกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเคย คบกันแล้วหรือไม่เคยคบกันก็ตาม แต่มันเป็น energy ของ Soulmate นะคะ ที่มีความลึกซึ้ง มีความผูกพันนะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆมากเลยนะคะ คนเนี้ย เขาอยากเริ่มต้นใหม่ในแบบที่จริงจังนะคะ อยากเอา offer ดีๆมามอบให้ เหมือนกับอยากจริงจังแล้วนะคะ อยากกลับมาแล้ว เปิดประตูให้หน่อย <laughs> The Sun นะคะ คือแบบ เขาคิดถึงเพื่อนๆมากอะค่ะ เพื่อนๆเป็นความสุขของเขาเนี่ย คือแบบความรู้สึกของเขาอะค่ะ เขาแบบอยากกลับมาหาเพื่อนๆมากนะคะ เพราะเพื่อนๆเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุข ทำให้เขาเหมือนกับ ได้เจอแต่เรื่องราวดีๆ เป็นสิ่งดีๆอะค่ะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เขาเลยต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ใหม่แบบที่จริงจัง เพราะเขารู้แล้วนะคะว่าเขา ขาดเพื่อนๆไม่ได้นะคะ เหมือนกับไม่อยากที่จะเสียเพื่อนๆไปนะคะ เรามาดูใบสรุปกันเนาะ เป็นไพ่3ถ้วยนะคะ การ reunion ขอขยายเพิ่มเติมนะคะ ขอขยายเพิ่มเติมค่ะ กับ3ถ้วย The World นะคะ chapter ใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนจะได้เริ่มต้นกันใหม่ในรูปแบบที่ ถ้าเปรียบเหมือนกับกระดาษใช่ไหมคะ เราก็เหมือนกับเราฉีกกระดาษทิ้งไปเลย แล้วก็เขียนบทใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ใหม่ มาแบบที่จริงจังชัดเจนนะคะ ตัดสินใจดีแล้วที่จะกลับมาให้ความชัดเจน <laughs> ไพ่รักแท้นะคะ เป็น energy ที่ คนคนนี้เขา เหมือนกับรู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขารักเพื่อนๆ หลังจากที่เขาแบบคิดมานานนะคะ พอสมควรเลยเนี่ย บางคนก็จะมีระยะเวลาที่ไม่เท่ากันเนาะ บางคนเพิ่งเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งอาจจะเกิดขึ้นนานแล้วนะคะ แต่เหมือนคนคนนี้เขาเพิ่งแบบ มีความแบบตรัสรู้ได้นะคะว่า เขารักเพื่อนๆ เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ใหม่นะคะ มาค่ะ สุดท้ายเนาะ เรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายน้ำจะเปิดไพ่ข้อความให้นะคะ มาดูกันว่าไพ่ยินหยางออราเคิลนะคะ จะ guideline ความรัก ความสัมพันธ์นี้ยังไงคะ ความจริงนะคะ เหมือนกับการที่ เขากลับเข้ามาในครั้งนี้นะคะ เขาจะพูดแต่ความจริง เขาจะกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึก ถ้าก่อนหน้านั้นนะเขามีฟอร์มนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก หรือเพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าเขารักเพื่อนๆนะคะ เขาจะมีการแสดงออกมากขึ้น จะพูดความจริงนะคะ ที่มาจากความรู้สึกของเขาจริงๆ เขาอยากได้รับการให้อภัยนะคะ รู้สึกผิดมาก ได้รับรู้บทเรียนนั้นแล้วนะคะ กับการที่เขาไม่มีเพื่อนๆเนี่ย น้ำรู้สึกว่า energy เพื่อนๆคือแบบเอาจริงนะคะ คือชัดเจนมาก จนทำให้เขารู้เลยว่าที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายผิดนะคะ ตอนนี้เขาได้รับรู้หมดแล้ว เจ็บปวดแล้วก็เสียใจมากๆนะคะ กับการกระทำของเขา ไม่ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอะไรก็ตาม เขาอยากได้รับการให้อภัย Self Love นะคะ การรักตัวเอง เหมือนการที่เพื่อนๆและเขาเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ น้ำมองว่า เหมือนจักรวาลต้องการที่จะสอน ให้เพื่อนๆและเขาได้บทเรียนของการกลับมารักตัวเองนะคะ เพราะเวลาที่เรารักใครอ่ะเรามักจะลืมรักตัวเอง จักรวาลต้องการให้เพื่อนๆกับเขานะคะ เรียนรู้เรื่องนี้ เรื่องของการรักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ เพราะเหมือนกับเวลาที่เรารักตัวเองได้แล้วอ่ะ เราก็พร้อมที่จะไปรักคนอื่นๆด้วย รอบๆตัว เหมือนที่น้ำพูดในไพ่ Tarot เลยเนาะที่บอกว่า จักรวาลทำให้เพื่อนๆกับเขานะคะ ต้องแยกจากกัน เหมือนท่านตั้งใจที่จะจับแยกก่อนนะคะ เพราะอยากที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้กลับมารักตัวเอง ท่านเลยสร้างสถานการณ์นะคะ ให้ มันเกิดเรื่องราวนี้ขึ้น จักรวาลอยู่เบื้องหลัง ขออีกหนึ่งใบค่ะ ความกลัวนะคะ เขากลัวเหลือเกินที่จะสูญเสียเพื่อนๆไปนะคะ เหมือนตอนนี้ได้รับบทเรียนแล้ว แล้วก็เข้าใจแล้วนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ย มีคุณค่ากับเขาแค่ไหน ตั้งแต่ที่เขาหันกลับมารักตัวเองนะคะ เขาก็ได้เรียนรู้ถึงการที่ ได้รักใครสักคนจริงๆ มันเป็นยังไง และตอนเนี้ยคนที่เขารักนะคะ เขาก็มั่นใจว่ามันคือเพื่อนๆ เขาจึงกลัวนะคะ ที่จะเสียเพื่อนๆไป เขากลัวมากๆว่า เพื่อนๆจะไม่รอเขาไม่รักเขาแล้ว เขาอยากให้เพื่อนๆนะคะ ให้อภัยเขา มาค่ะ สุดท้ายเรามาดูข้อความจากเขากันเนาะว่า หากเขาสามารถพูดอะไรได้นะคะ เขาจะพูดอะไร ฉันต้องการที่จะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง ฉันหวังว่าฉันจะกลับคำพูดของฉันได้ เขาอาจจะเคยพูดอะไรไปนะคะ และเป็นคำพูดที่เขาแบบ อยากเอากลับมา ฉันจะรอสัญญาณจากคุณ ฉันรู้ว่าฉันเป็นสาเหตุ เหมือนกับเขารู้ตัวนะว่าเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆต้องเสียใจนะคะ เหมือนตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้ว ได้รับบทเรียนนั้นแล้วนะคะ มันเป็นความผิดของฉัน แต่ฉันโทษคุณนะคะ เนี่ย ไม่น่ารักตรงนั้นแหละ <laughs> ด้วยความเป็นแบบ Emperor นะคะ ก็แบบมีฟอร์ม มีอีโก้นะคะ ก็เลยเหมือนกับ โทษเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเป็นฝ่ายผิดนะคะ ทั้งๆที่ความเป็นจริงอ่ะ เขาก็รู้ตัวว่าเขาเป็นฝ่ายผิด ใบสุดท้ายนะคะ ฉันรักคุณ ใต้สำรับเห็นไหมคะว่า ฉันขอบคุณสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณนะคะ ที่เพื่อนๆได้มอบให้กับเขาเนี่ย เป็นบทเรียนที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้เขาแบบ เหมือนกับตื่นขึ้นนะคะ ตื่นขึ้นมารับรู้ถึงการกระทำที่ ไม่น่ารักนะคะ ของตัวเอง รู้แล้วว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดนะคะ ตอนนี้เขาทำได้แค่รอสัญญาณจากเพื่อนๆ เขาหวังว่าเขาจะกลับคำพูดของเขาได้ และตอนนี้เขามั่นใจนะคะว่าเขารักเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นนะคะ แมสเสจ จากคนคนนี้เนาะ ขอบคุณทุกการกด Subscribe นะคะ การกดไลค์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ สุขสมหวังสมความปรารถนาในทุกเรื่องเลยนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย